พบกันอีกครั้งนะครับในเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนี้นะดาวดีๆนะครับจะเกื้อหนุนดวงชะตาหลายๆลัคนานะครับใครทำดีจะได้ดีได้ดีได้ดีทีนึงได้ดีมากๆด้วยนะครับใครทำไม่ดีนะครับผลกรรมต่างๆนะครับที่เรากระทำเอาไว้จะตามย้อนกลับมาจะตั้งรับอย่างไรนะครับใครจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญฟังในคลิปได้เลยครับ ขออนุญาตอัญเชิญโอวาทธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุ ยิ่งหวังเท่าไหร่ยิ่งเผาหัวใจเท่านั้น พอไปหวังมันก็ผิดหวังฉะนั้นไม่ต้องไปหวังทำให้ดีที่สุด ลัคนาราศีสิงห์นะหลายหลายบุคคลเลยนะครับพอเห็นว่าดาวใหญ่ๆอย่างดาวมฤตยูเนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในภพหน้าที่การงานของดวงชะตา กังวลใจมากนะว่ามันจะมีเหตุร้ายแรงอะไรต่างๆนานานั้นเกิดขึ้น ดูจากในดาวของเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับ อย่างดาวของดาวพระอาทิตย์เนี่ยดาวเจ้าเรือนของดวงชะตาของชาวลัคนาสิงห์เอง ก็ไปยืนอยู่ในเรือนนั้นนะไปยืนอยู่ในเรือนของภพลาภะนั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าเรายังคงนะประสบผลดีประสบผลสำเร็จนะครับ ในการที่จะไปเจรจานะในการที่จะไป present ผลงานในการที่จะไปไขว่คว้านะหาช่องทางต่างๆของดวงชะตาได้อยู่นะแล้วสิ่งที่มุ่งหวังคาดหวังนั้นนะมันเข้ามือเข้าฝักเข้าฟอร์ม อย่างดาวมฤตยูที่ย้ายมาในภพกรรมะเนี่ยนะเรียกได้ว่าจะมีการพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นงานใหม่ๆนะครับที่จะมีเข้ามาในดวงชะตา อย่างงานอย่างข่าวความหมายนะงานใหม่ๆที่จะมีเข้ามาในดวงชะตานั่นแปลว่าอะไรแปลว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ ใครที่ว่างงานอยู่ตกงานอยู่รอคอยงานที่อยากได้อยู่ มฤตยูเนี่ยนะครับจะมาเป็นตัวพลิกเกมแปรผันสภาพนะแปรผันเกมต่างๆของชะตาชีวิตจากคนที่ว่างงานกลับกลายเป็นมีงานจากคนที่เคยไปติดต่อลูกค้าแล้วไม่ได้กลับกลายเป็นไปติดต่อลูกค้าแล้วได้นะจากการที่ดาวมฤตยูเข้ามาแบบนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอย่างบางคนมองว่ามฤตยูเนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ เป็นดาวบาปเคราะห์พอมาอยู่ในภพกรรมะนะงานชั้นแย่แน่งานชั้นหนักแน่นะมันคงจะไม่ใช่ขนาดนั้นไปนะครับดูอย่างอาทิตย์เนี่ยก็อยู่ในภพลาภะอย่างที่กล่าวไปนั่นก็คือตำแหน่งที่ดีในส่วนที่หนึ่ง ดาวพระพุธเองนะดาวพระพุธดาวของการเจรจาดาวของสิ่งที่มันถูกใจนะดาวของที่การที่ได้อะไรแล้วที่มันสมใจสมหวังมันก็กลับเข้ามาเฉพาะสิ่งนะกลับเข้ามายืนอยู่ในภพลาภะของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับนั่นแสดงว่าได้ตำแหน่งมันได้แน่ๆไงสิ่งที่คาดหวังมันต้องได้แน่ๆนะสิ่งที่เคยคุยไปเนี่ยอย่างอารมณ์ว่า เคยไปติดต่อลูกค้า คนนี้เอาไว้ คาดหวังมากเลยว่าอยากจะได้ลูกค้าคนนี้นะมาทำธุรกิจมาร่วมธุรกิจหรือว่ามาช่วยนะในหน้าที่การงานต่างๆของเรา มันก็สำเร็จนะครับสมหวังดังที่ตั้งใจนะแต่มันต้องเป็นสิ่งที่ตัวเรานะ เข้าไปลุยก่อนเข้าไปคุยก่อนไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วของดีมันจะเข้ามานะเพราะอาทิตย์เนี่ยมันไปอยู่ในภพลาภะไงนะครับนั่นแสดงว่าถ้าเราเคยติดต่อลูกค้าอะไรเอาไว้ เคยปิดยากๆมันก็กลับกลายเป็นง่ายได้นะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะหรือบางคนทำมาแก้ไขงานหลายรอบหลายรอบหลายรอบเหลือเกิน มันไม่สำเร็จพอเดือนนี้มานะ เขาให้ส่งเอกสารอะไรเพิ่มเติมเวลาไปเสนอผลงานไงให้ส่งเอกสารนู่นชี้แจงเพิ่มเติมแล้วพอเราส่งไปปุ๊บ มันก็โอเคแล้ว ยังไงมันก็ต้องได้แล้วนะมันก็ประมาณว่าสิ่งที่เคยเจรจาเอาไว้สิ่งที่เคยพูดคุยเอาไว้นะมันจะสำเร็จดังนั้น อย่างถ้าคนที่เคยตกงานเนี่ย สมัครงานเอาไว้หลายๆที่งานไม่มาสักทีโอ้ดีใจได้เลยนะเดือนกรกฎาคมมฤตยูเข้ามาช่วยทำลายนะทำให้ไอ้งานที่มันไม่ดีนะที่มันไม่มีที่มันว่างเนี่ยกลับกลายเป็นมีนะเพราะอะไรเพราะมันมีข้อตกลงต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะครับสมหวังสมใจไงมีดาวตรงนี้เกิดขึ้นเข้ามานะใครไม่คิดว่าไปสัมภาษณ์งานแล้วจะไม่ได้ไปสัมภาษณ์เธอนะงานดีๆต่างๆนั้นรอเราอยู่นะครับจะมีการเซ็นอนุมัตินะจะมีการข้อตกลงว่ารับเลือกเราเข้าไปทำงานนะครับแบบนี้โดยที่เราก็ไปพูดนะไปพูดไปสัมภาษณ์นิดนิดหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นผลดีต่างๆนะในส่วนนี้กลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นลัคนาราศีสิงห์ถือว่าในเรื่องของหน้าที่การงานถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะมันจะมีข้อตกลงต่างๆที่มันดีขึ้นอย่างไป present งาน present ผลงานในห้องประชุมนะครับ เห็นพระรหัสหลบมุมแล้วโอเคกังวลใจเหลือเกินว่าจะต้องไม่มีตัวช่วยเข้ามานะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เมตตาแน่เลยนะประมาณนั้นแต่ไม่ใช่ระดับนั้นหรอกนะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกยังไงเขาก็ต้องมองผลประโยชน์เป็นหลักถึงแม้เขาจะไม่โอเคกับเราแต่เขาก็ต้องมองผลประโยชน์เป็นที่ตั้งไงนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยพอเขามองผลประโยชน์เป็นที่ตั้งถ้าเขาเห็นเรามีประโยชน์กับเขา นะแล้วก็ไปเสนอผลงานถูกไหมไปเสนอตัวเองพอเห็นเรามีประโยชน์เขาเขาก็โอเคถึงแม้เขาจะ แบบ ไม่ชอบเรายังไงนะแต่ด้วยความสามารถของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย มันก็จะเกื้อหนุนนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลงเอยนะได้ด้วยดีแล้วก็ทำงานไปทำงานไปอย่างบางคนกังวลใจหนักก็ดูนะมีเหตุผลของดาวพระศุกร์พระศุกร์ก็เจ้าเรือนการงานนี่นะครับก็ยังยืนเป็นเกษตรบดีอยู่นะในเรือนราศีของภพหน้าที่การงานของตัวเราอ่ะ นั่นแสดงว่างานต่างๆของตัวเรานั้นนะครับจะมั่นคงดีจะประสบความสำเร็จดี ฟังมานานๆเนี่ยนะมันมีแต่ข้อดีทั้งนั้น ในความสำเร็จทางการงานที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยนะครับให้ฟังได้ชื่นใจเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณสัก ครึ่งเดือนแรกนะครึ่งเดือนแรก พอหลังจากนั้นไปแล้วนะครับ ก็จะต้องระมัดระวังแล้วพอมันมีอุปสรรคเข้ามาในการงาน กลัวว่าหลายๆคนเนี่ยใจจะแกว่งไปนิดหนึ่งนะครับอยากจะออกอยากจะหนีอยากจะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องทนไปสักช่วงจังหวะหนึ่งนะพอเข้าสู่ครึ่งหลังไปแล้วนะแต่อย่าลืมว่าศุกร์ยังเป็นเกษตรอยู่นะงานเรายังทำดีได้อยู่เรายังสู้ได้อยู่ ช่วงนี้นะต้องรักษาที่มั่นเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใจเร็วใจร้อนนะครับหุนหันพลันแล่น เดี๋ยวจะพลาดได้เดี๋ยวจะเหลิงไปนะอย่าลืมไปว่าดาวมฤตยูเดี๋ยวมันเข้ามาในภพกรรมะนั่นแสดงว่าอะไรเราก็ต้องเวลาทำงานอะไรเราก็ต้องมีสติด้วย นะสติในการที่จะ หาเหตุผลลึกซึ้งมันหน่อย เพราะมฤตยูมันเดินวนๆซ้ำๆใช่ไหมเดินมนด้วยนะ ที่เดินมาครั้งเนี่ยนะพอถ้าปกติเนี่ยถ้ามันย้ายในราศีเดียวกันผมก็ไม่เห็นจะมันจะชัดเจนอะไรแต่ที่มันย้ายเปลี่ยนราศี พอมันย้ายเปลี่ยนราศีนะทำให้การงานต่างๆของชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะต้องอาศัยในลูกที่ว่าจะต้องทำให้มันลึกขึ้นจะไปอาศัยลูกฟุกลูกอะไรอย่างนั้นนะก็จะ พลาดเกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์ข้อมูลดีๆนะอย่างที่เคยสมมติไปเสนอลูกค้านะ ไปเสนอสินค้าเงี้ยกับบริษัทใหญ่ แล้วก็เอาข้อมูลดีๆที่มันจะต้องคอยแก้คอยอะไรแบบนี้นะไปหักล้างเขามันได้อยู่แล้วแหละนะแต่ขอให้อึดหน่อยนะในเรื่องของหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะยิ่งกลุ่มบริหารกลุ่มการวางแผนเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โห วางเกมที่ไว้อนาคตอ่ะยาวๆเลยแล้วเดี๋ยวได้เอาออกมาใช้นะได้เอาออกมาใช้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับแต่มันต้องมีสติไงนะมันต้องมีความนิ่งมันต้องมีความลึกเข้ามาเท่านั้นเองนะไม่ต้องกังวลใจไปไม่ต้องกลัวไป การเงินเนี่ยยิ่งไม่ต้องกังวลเลยนะเมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะกระดุมพระมาเป็นลาภะกระดุมพระก็พุธนะมาเป็นอยู่ในภพลาภะครั้งนี้แหละได้กำไรจนได้เก็บเลย มีเงินเข้ามาจนมีเหลือนะเพราะฉะนั้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยการเงินมามองว่าเป็นไปในมีความคล่องแคล่วนะมีความคล่องตัวได้กำไรมาจนเหลือเก็บนะครับรายจ่ายจะน้อยกว่ารายรับมากนะครับน่าแสดงว่ากำไรดีนะผลงานดี พระเกตเองเนี่ยนะครับที่โคจร เข้ามานะถึงดวงชะตานะครับมาเล็งลัคนาเข้ามานะ ก็เรียกได้ว่าอะไรเรียกได้ว่าเรานะครับมีคนมาคอยช่วยเหลือนะ พอเราไปเสนอใครไปพูดจากับใครเนี่ยคนเขาก็มาช่วยเหลือเราแต่เราต้องไปพูดไงจะมานั่งนิ่งๆแบบอารมณ์แบบนั่งนิ่งๆเธอต้องรู้ด้วยตัวเองสินะ ก็จะต้องมาช่วยฉันอารมณ์ประมาณนี้มันไม่ได้นะครับมันต้องไปบอกเขาหน่อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้ามาช่วยเหลือนะครับในดวงชะตาก็ยังถือว่ามีดาวดีๆนะโคจรเข้ามาหลายดวงอยู่ อย่างในภพสุภะเนี่ยนะ มีดาวพระอังคาร โคจรมาเป็นเกษตรบดี นะนั่นแสดงว่าอะไรพระอังคารมาจากภพสุภะนะ หัวหน้าเรานะสุภะนะหัวหน้านะหัวหน้าเราเนี่ยก็มาเห็นประโยชน์นะต่างฝ่ายต่างเห็นประโยชน์ซึ่งกันและกันถึงบอกว่าแม้จะเขาจะไม่มีความรู้สึกดีกับเรานะ แต่ก็ยังเห็นผลประโยชน์เป็นหลักๆแหละที่จะเข้ามาสุภาพนี่ไม่ได้ไปว่าหัวหน้าอย่างเดียวนะมันยังหมายถึงว่าสมมติเราไปติดต่อบริษัทนะไปติดต่อองค์กรใหญ่ๆนะครับแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาหน่อยไง มันไม่ใช่ว่าจะไปทีเดียวแล้วมันจะจบไงมันต้องมีปัญหาขลุกขลักมาก่อนหน้าที่จะเข้ากรกฎาแล้วเนี่ยนะครับ พอเราไปคุยใหม่เจรจาใหม่ไปไปมามาหน่อยอย่าเพิ่งท้อใจนะมันก็จะสรุปผลออกมานะเป็นเรื่องที่ดี นี่พอมีดาวในลักษณะแบบนี้มันมีความสบายใจเกิดขึ้นแล้วนะครับก็มีเกณฑ์ด้วยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ จะไปท่องเที่ยวจะไปพักผ่อนให้จะไปทำจิตใจให้มันสบายใจอย่างเงี้ยนะครับพอ มีเกณฑ์แบบนี้เข้ามานะถ้าใครที่จะอยู่ก็ไปท่องเที่ยวหน่อยนะผ่อนคลายหน่อยหลายๆอย่างมันก็จะปรับพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นใครอยากจะเดินทางไปที่ต่างประเทศอยากจะบินไปไกลๆมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมใจนะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเลย ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจไปนะ แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะมันจะมีภาวะของว่า มีงานใหม่ๆนะงานใหม่ๆหมายถึงว่าทำงานที่เดิม จะมีตัวงานงอกนะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นอุปสรรคนะในชะตาชีวิตในส่วนหนึ่ง ก็เลยต้องเป็นไปในแนวทางที่ว่า งานที่กระทำนะเนื้องานที่กระทำเดือนกรกฎาคมมีอุปสรรคเข้ามาเยอะมีปัญหาเข้ามาเยอะมาให้เราได้แก้ไขหลายๆอย่างนะต้องอาศัยความอดทนและทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นและประสบความสำเร็จได้ดีนะในชะตาชีวิตของดวงชะตาเรานั่นเอง บริวารล่ะนะครับเป็นยังไงบ้างคงจะมีปัญหากันในหลายๆคนนะว่าบริวารสร้างปัญหา บางครั้งบริวารออกไปแล้วเนี่ยนะก็สร้างปัญหาย้อนกลับเข้ามาไงให้กับดวงชะตาเรา แล้วก็ มีเกณฑ์ว่าบางทีบริวารมาขอลาออก นะอารมณ์ประมาณแบบนี้เพราะว่าด้วยภาวะความเครียดความกดดันอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นบางทีปัจจัยไม่ได้มาจากเรานะปัจจัยมาจากส่วนอื่นๆนะครับไปทำให้ไปบีบคั้นนะให้ทางบริวารเนี่ย คิดออกกันนะครับเกิดขึ้นได้นะในส่วนนี้พอดาวเข้ามาหลายๆดวงก็ยังมองว่าถ้าเราไปพูดดีๆนะไปเจรจาดีๆนะบริวารก็จะยังคงรักใคร่เราอยู่แหละนะ ความรักนะครับความรักเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักนี่ เหมือนเป็นช่วงที่เราก็เครียดนะในเรื่องของงานดังนั้นใจเรามันอยู่กับงานไงความรักก็เลยมองกลางๆนะครับกลางๆไปว่าโอเคแหละมีรักเข้ามาแต่เราอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจในเดือนเดือนนี้แต่ก็ ไปทำงานนะเพื่อเก็บทรัพย์หาทรัพย์นะมันจะเป็นผลดีกว่ามันจะสุขใจกว่านะ เพราะในเรื่องของความรักก็ยังถือว่าเป็นช่วงเปราะบางได้อยู่นะครับมีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาแอบชอบแอบรักเนี่ยนะมีเข้ามาถ้าคนโสดนะครับมีเกณฑ์ดีนะว่าจะมีคนเข้ามาแอบชอบแอบรักนะแต่ถ้าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยพอเราลุยงานเต็มที่ไงความรักมันเลยอาจจะเปราะบางไปในช่วงจังหวะหนึ่งครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add LINE ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นกำลังใจที่ดีซึ่งกันและกันให้กับทั้งทีมงานครูยอดาวเล่าชีวิตแล้วก็ตัวผมเองด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ช่วยเกื้อหนุนดวงชะตาให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสำเร็จความรุ่งเรืองสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีของชะตาชีวิตทุกท่านทุกคนครับ